พี่น้อง มื้อนี้ยายจะมาแกง มาผัดเผ็ดจ้ะ เครื่องเฮาก็สิมีบักเขือ แล้วก็ยายแช่ตู้เย็นไว้เด้อจ้ะ นี่มันก็เลยดำ ยายซื้อมาจากเมืองไทย มันยังสดๆ อยู่เด้อจ้ะ พริกไทย เนี่ย แล้วก็มีใบมะกรูด แล้วก็มีกระชาย ก็มีพริกแดงจ้ะ ก็สิมีเนื้อหมูจ้ะ ผัดเผ็ดหมู แล้วก็พริกแกงเผ็ด ยายซื้อมาจากไทยจ้ะพี่น้อง เทน้ำมันลงไปเลยจ้า ยายสิบ่ใส่น้ำมันหลายเด้อจ้าเด้อ เพราะว่ายายรักษาสุขภาพ <laughs> เฒ่าแล้วจ้า แค่นี้ก็พอจ้า ยายใส่น้ำมัน อันนี้ยายหุงข้าวหม้อจ้ะพี่น้องนี่ หุงข้าวหม้อแบบให้น้ำมันแห้งลงเลยนะพี่น้อง บ่ต้องรินน้ำแหมจ้ะ ยายเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ ง่ายนี่ เนี่ย มันแห้งแล้วเนี่ย เห็นบ่ เปิดไฟอ่อนๆ เอาจ้ะพี่น้อง บ่ทันสุกดี อีกจักหน่อยก่อน น้ำมันร้อนแล้วก็พริกแกงจ้ะ ยายบ่ใส่หลายเด้อจ้ะ เพราะว่าฝรั่งเพิ่นบ่กินเผ็ดเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็สิเผ็ดเติบแหน่จักหน่อยอยู่ ยายว่า เป็นหยังดอก เพิ่นกินได้อยู่ดอก เพราะว่าเฮ็ดให้เพิ่นกินบ่อยอยู่จ้ะ แกงหอมแล้ว ใส่หมูลงไปเลยค่ะ ผงพริกแกง ผัดให้มันเข้ากับพริกแกงก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง ให้หมูมันสุกก่อนแล้วค่อยปรุง แล้วยายก็จะปรุงก่อนเลยนะจ๊ะ ยายจะใส่รสดีจ้ะพี่น้อง ใส่รสดี เพราะว่าอันแฟนยายเพิ่นสิบ่ค่อยชอบ อันเพิ่นบ่มัก เพิ่นบ่กินนี่แหละจ้ะ กินน้ำปลาน่ะจ้ะ ลาวบ่มักจ้ะพี่น้อง ยายก็ใส่อันรสดีหลายๆ เอาจ้ะ แล้วก็ใส่อันซอสอันถั่ว ซอสถั่วเหลืองจ้ะ เนี่ย ซอสถั่วเหลือง ใส่แทนน้ำปลาจ้ะพี่น้อง แล้วก็เติมใหม่ แล้วก็ใส่น้ำตาล น้ำตาลแค่นี้พอ บ่ใส่ชูรสเด้อจ้ะ เพราะว่าใส่รสดีแล้วจ้ะ นี่ยายก็จะใส่มะเขือลงไปนะจ๊ะ แล้วก็พริกไทยจ้า ยายจะเติมน้ำหน่อยๆ นะจ๊ะ เพราะว่าให้มะเขือมันสุกเนาะ เดี๋ยวยายจะปิดฝาไว้ให้มะเขือมันสุกก่อนจ้ะ ให้มะเขือมันสุกค่อยเอากระชายใส่ แล้วก็กระชายกับใบมะกรูดจ้ะ แล้วก็มีโหระพาจ้ะ โหระพายายใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะ เพราะว่าคันบ่ใส่ช่องฟรีซมันบ่อยู่ได้โดนนะจ้ะพี่น้อง ยายเอาต้มน้ำร้อนแหม ต้มน้ำร้อนให้มันเดือดแล้วก็เอาลง คนๆๆ แล้วก็เอาขึ้นเลยแหมจ้ะพี่น้อง ให้มันสลบซื่อๆ นะ แล้วก็ยายก็เอาเทิงน้ำเทิง ยายใส่น้ำหน่อยๆ เด้อจ้ะพี่น้อง ใส่น้ำหน่อยๆ เพราะมันใบมันลวกอะนะ ซื้อมา มันจั่งอยู่ได้โดนจ้ะ เอาใส่เข้าตู้เย็นไว้เลยจ้ะ ใส่ถุงแบบนี้ ยายก็มัดปาก เห็นบ่ น้ำมัน นี่ มันค่อยอยู่ได้โดนจ้ะพี่น้อง เฮาอยู่เมืองนอกเฮาต้องเฮ็ดจั่งซี้ล่ะจ้ะ มันบ่ได้อยู่ซื้อนำร้านค้าคือบ้านเฮาเด้อจ้ะพี่น้อง มันอยู่ไกลพี่น้อง ยายปิดฝาอยู่ก่อนเด้อจ้ะ มันเดือดแล้วล่ะ ปิดฝาไว้ให้มันอันนั้นก่อน มะเขือมันสุกก่อนจ้ะ โหระพายายซื้อมายายก็เฮ็ดจั่งซี้แหละจ้ะ โหระพาแล้วก็ใบกะเพราแหม ใบกะเพราบ้านเขามันมีอยู่ แต่มันบ่หอมคือบ้านเฮาพี่น้อง นี่ใบกะเพราเขามันสิเป็นแบบนี้จ้ะ เนี่ย มันหอมอยู่ แต่มันเวลาผัดกะเพรามันบ่แซ่บคือใส่ใบกะเพราบ้านเฮา มันก็แทนได้อยู่จ้ะ ยายก็ใส่แต่อันนี้ล่ะ เพราะว่าร้านไทยมันไกลเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าผัดกะเพราให้แฟนกินบ่อยจ้ะ เดือดแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้ยายก็จะเอาใบกะเพราลงเลยเด้อจ้ะเด้อ เพราะว่ามันเป็นน้ำแข็งจ้ะ มันก็สิละลายซ่าเนาะจ้ะเนาะ ยายก็จะเอาใบกะเพราลงเลย <laughs> มันเป็นน้ำแข็งจ้ะพี่น้อง เห็นบ่พี่ นี่ โอ้ เป็นใบกะเพราจ้ะ ใบโหระพาจ้ะพี่น้อง ขอโทษจ้ะ นี่ เห็นบ่ เป็นน้ำแข็ง เห็นบ่ มันก็ยังเขียวๆอยู่จ้ะพี่น้อง มันสิบ่ดำเนาะ เฮาเฮ็ดจั่งซี้ไว้ นี่ ให้มันละลายก่อนจ้ะ เดี๋ยวพริกแดงค่อยเอาใส่ทีหลังจ้ะ ยายก็สิใส่อันนี้ไปเลย ใบมะกรูดกับอันกระชายจ้า ใส่ไปเลยค่ะ <laughs> เป็นก้อนอยู่เห็นบ่ ยายก็สิปิดฝาไว้คือเก่าจ้ะพี่น้อง ให้นี่มันละลายจ้ะ เปิดไฟอ่อนๆไว้ ปิดฝาไว้ เดี๋ยวค่อยมาซิมจ้ะ เดี๋ยวค่อยมาซิม พี่น้อง ใกล้สิละลายแล้วจ้ะพี่น้อง นี่ เห็นบ่ เดี๋ยวยายก็จะเอาพริกแดงใส่เลยจ้ะ บัดนี้ปิดให้มันเดือดอีกเทื่อนึง ยายก็พอเลยจ้ะ บัดนี้ นี่ ก็ละลายแล้ว พอดีใส่พริกแดงสุกพอดี มันละลายพอดีจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายซิมเบิ่งจักหน่อยก่อนเด้อ ซิมเบิ่ง มันจืด มันเค็ม จืดจักหน่อยจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวยายใส่อันรสดี ยายใส่อันนี้ดีกว่า บ่ใส่รสดี ใส่อันซอสถั่วเหลือง ซีอิ๊วขาวจ้ะ ซีอิ๊วขาว ตราเด็กสมบูรณ์ ก็ใส่พริกแดงลงไปเลยจ้า นี่ นี่ละลายแล้ว นี่เห็นบ่จ้ะ ยังเขียวๆ อยู่จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่ ผู้ใดอยู่เมืองนอกก็อย่าลืมมาจ้ะเด้อนี่ เอาลวกไว้จ้ะ ใส่น้ำน้อยๆ เพราะเอาจอเฮาซื้อมากำหนึ่งมันก็ใหญ่เติบเนาะ เอาลวกลวก เอาขึ้นเลยจ้ะ เอาทั้งน้ำเลยจ้ะ เอาแบ่ง คันมันหลายก็เอาแบ่งใส่ถุงน้อยๆ ถุงน้อยๆ ไว้จ้ะ ใส่ช่องฟรีซไว้จ้ะพี่น้อง เห็นบ่ นี่จ้ะ นี่ แล้วยายก็สิปิดไว้จักหน่อยให้มันเดือด ก็บ่แม่นให้มันเดือดจ้ะ ให้พริกแดงมันสุกจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะเนาะ ยายก็จะพอเลยนะคะ ปิดไว้สักก่อนนะคะ ได้แล้วจ้ะพี่น้อง เสร็จแล้วจ้า นี่จ้า เทใส่จานเลยจ้ะพี่น้อง บัดนี้นี่